สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาทำไกด์จำมอนนะครับว่าจำมอนเนี่ยได้ตีแรงขึ้นเท่าไหร่ แล้วก็ได้ EXP มากขึ้นยังไงนะครับผมแล้วก็ปัญหาโลกแตกของดันบาโฟแล้วก็แมกมา3ว่าเราควรจะจำมอนตัวไหนดีนะครับผมเพราะว่ามันเป็นคำถามฮอตฮิตเพราะมันมอนมันเยอะมันมีหลายตัวไม่รู้จำตัวไหนดีนะครับผมแล้ววันนี้จะมีวิธีการจำให้แบบคุ้มๆแล้วก็ทำให้เราตีแรงได้หลาย ๆ ตัวคุ้มที่สุดนะครับผมก็ไปรับชมกันเลยครับก่อนอื่นเลยก็จะมาเริ่มต้นที่สกิลจำมอนก่อนเลยนะครับผมก็จะอธิบายสั้นๆคร่าวๆนะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะแต่ก็อธิบายสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับก็สำหรับสกิลจำมอนก็จะเป็นสกิลนี้นะจะเป็นสกิลที่มันเหมือนแตกๆนิดนึงนะผมก็จะเป็นสกิลเลเวล1เนี่ยจะจำมอนขนาดเล็กเลเวล2จำมอนขนาดกลางแล้วก็เลเวล3จำมอนขนาดใหญ่ครับผมถ้าเราจะจำมอนตัวไหนเราก็จำเลเวลให้ถูกต้องอันนี้เป็นสกิลของStar Gladiator นะครับผมแต่จำมอนอันนี้ยังไม่ได้ผลเอฟเฟกอะไรจากตัวสกิลนี้เราแค่เอาไว้จำเฉยๆนะครับผมเอฟเฟกจะมีอยู่ 2 แบบก็คือจะมีตีแรงขึ้น ตรงนี้นะครับผมตีแรงขึ้นตรงนี้แล้วก็ได้ EXP มากขึ้นตรงนี้นะครับผมสำหรับสกิลจำมอน การที่เราจะจำมอนขนาดเล็กและขนาดกลางเนี่ยจะได้เอฟเฟกเหมือนกันนั่นก็คือเอาเลเวลแล้วก็เอา luck กับ DEX หาร3นะครับผมรวมๆแล้วถ้าอัพ DEX luck ประมาณผมเนี่ยประมาณ100กว่าเปอร์เซ็นต์100กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ status ของแต่ละคนมี AB ไหม มีอะไรไหมอะไรเงี้ยมี status ในตัวเรามากแค่ไหนก็จะแรงขึ้นตาม status ที่เรามีนะครับผมทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะแล้วก็แต่ว่าถ้าเป็นขนาดใหญ่จะพิเศษนิดนึงที่ว่าจะเอา strength เข้า มาร่วมด้วยนะครับผมก็ถ้าขนาดใหญ่จะแรงเข้าไปใหญ่อีกถ้าเรายิ่งมี strength เยอะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่อีกนะครับผมสำหรับขนาดใหญ่ที่พิเศษเฉพาะขนาดใหญ่นะครับ และอีก buff หนึ่งที่จะเกิดผลเมื่อเราจำมอนเลยก็คือจะเป็น buff เพิ่ม EXP นะครับผมก็จะเป็น buff Blessing ตรงนี้นะครับผม3 buff นี้นะครับก็จะเกิดผลต่างกันนะและในวันที่ต่างกัน ถ้าเราจำมอนตัวเล็กนะครับผมจำมอนตัวเล็กเราก็จะสามารถใช้ Solar Blessing อันนี้เพิ่ม EXP ได้ แต่จะเห็นผลเฉพาะวันคู่ก็คือเช่นวันชีวิตจริงของคุณน่ะถ้าสมมติคุณเล่นอยู่ตอนนี้วันที่ 28 มันก็จะส่งผล buff นี้นะผมแต่ถ้ามันเป็นวันที่ 27 ก็จะไม่ส่งผล buff นี้ ถ้าวันที่ 27 จะเป็นส่งผลอีก buff หนึ่งก็คือจะเป็น buff นี้ buff Moon นะผมก็คือจะเป็น buff ของการจำมอนขนาดกลางนะครับก็จะได้เพิ่ม EXP 50% เหมือนกัน แต่ว่าเลือกได้แค่1 buff เพราะว่าเรามีวันคี่วันคู่ที่ต่างกันใช่ไหมเราก็อยู่ที่ว่าวันนี้เราเล่นวันไหน แล้วก็ไปตีมอน ตัวที่เราจำมอนตัวนั้นอ่ะก็จะได้ EXP เพิ่มขึ้นเฉพาะวันนั้นๆนะครับผมแต่จะพิเศษนิดนึงก็คือจะเป็นวันคี่ที่หาร5นะครับผมก็จะเป็น buff ที่ 3 อันนี้ ถ้าเป็นวันคี่ด้วยและหาร 5 ด้วยจะได้2 buff ก็คือจะเป็นมอนขนาดใหญ่และขนาดกลางนะครับผมถ้าเป็นวันคี่และหาร 5 ก็จะได้พิเศษตรงนี้นะครับก็คือจะได้ทั้งขนาดใหญ่เพิ่มอีก100 EXP 100%แล้วก็ขนาดกลาง 50% ถ้าหามอนที่ หา map ที่มันมีขนาดกลางและขนาดใหญ่ใน map เดียวกันเช่นแมกมา3หรือว่าลิงอะไรแบบนี้ก็จะได้ส่งผลตรงนี้จะได้ส่งผลตรงนี้นะครับผมส่งผลตรงนี้ที่ค่อนข้างคุ้มมากนะครับสำหรับการเพิ่ม EXP อ่ะเมื่อเรารู้ว่าจำมอนแล้วได้อะไรบ้างนะผมต่อไปก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก่อนจะไปจำมอนนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะหาอะไรที่ทำให้การขัดร่ายเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะร่ายไม่ออกสักทีบางทีเราไป map ที่มอนเยอะๆบางทีมันหงุดหงิดเนาะ สิ่งที่มันจะช่วยเราได้ก็คือจะเป็นพวกเช่นเสื้อแบบนี้นะผมเสื้อ Giffen Magic Robe นะผมเสื้อตัวนี้ราคาประมาณ M 2M นะครับ จะทำให้ไม่ถูกขัดไล่ก็คือมันเพิ่ม variable cast time ก็จริงแต่ว่าสกิลจำมอนเป็น fix cast นะผมก็จะไม่ส่งผลทำให้ไล่ช้าลงนะครับก็พกเสื้อตัวนี้ไว้ติดตัวไว้ในคลังไว้ก็ดีนะครับผมทุกครั้งที่คุณเปลี่ยน map อยากจะจำมอนเนี่ยคุณก็แค่ใส่แล้วคุณก็จำทีละตัวทีละตัวที่คุณอยากจำจำเสร็จปุ๊บคุณก็เก็บเข้าคลังได้เลยก็ช่วยได้นะครับผมหรือทางเลือกที่2ก็คือจะเป็นพวกการ์ดเพนนะครับผมการ์ดเพนใส่ประดับประดับแมวอะไรพวกนี้ก็ได้ประดับถูกๆก็จะทำให้เราเนี่ยการขัดไล่นะครับผมก็คือประมาณ M 2M นะมีติดไว้ไม่เสียหายนะทำให้เรา ไล่เวทไม่ถูกขัดจะได้ไม่หงุดหงิดนะครับต่อไปก็จะเข้าสู่หัวข้อหลักกันแล้วนะครับผมก็คือจำมอนตัวไหนดีนะครับผมอย่างอันนี้ผมเอา list ตัวอย่างมอนของที่บาโฟมาให้ดูนะครับผมป่าบาโฟนะมอนมันมีหลายตัวมากแล้วก็จะมีขนาดมีหลายขนาดนะครับผมมีขนาดกลางขนาดเล็กนะครับผม เราจะจำมอนตัวไหนดีนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมีตัวอย่างให้ดู2 map ก็คือแมกมา3กับ ที่ บาโฟนะครับเป็น map ที่ วุ่นวายมันมีหลายมอนมีมอนหลายตัวก็จะมึนๆนิดนึงนะครับผม อย่างบาโฟเนี่ยผมแนะนำว่า ให้เราจำมอนขนาดกลางและขนาดเล็กเนาะจะมีอยู่2ตัวที่ผมเล็งๆไว้ที่เราจะควรจำนะครับผมก็คือจะเป็นตัว ขนาดเล็กก่อนเลยขนาดเล็กมี2ตัวนะขนาดเล็กมีบาโฟจูเนีย กับตัว ฮันเตอร์ไฟนะครับผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยจำฮันเตอร์ไฟนะครับ จำฮันเตอร์ไฟนะ เพราะอะไรจำฮันเตอร์ไฟแต่ความจริงแล้วผมว่ามันตัวไหนก็ได้นะสักตัวหนึ่งอะตัวเล็กอะครับผมแต่ถ้าจำฮันเตอร์ไฟไว้เนี่ยถ้าเราตีแรงระดับหนึ่งเนี่ยเราสามารถกดธาตุแสงเพื่อให้เรา boost damage ตัวบาโฟขึ้นมาได้นะผมแต่เราไม่สามารถกดธาตุดินได้เพราะถ้าเรากดธาตุดินเมื่อไหร่ปุ๊บเราจะตีตัวแมนติส2ตัวไม่เข้านะครับเพราะเนี่ยการที่เราจำตัวฮันเตอร์ไฟไว้เนี่ยทำให้เราเนี่ยถ้าเรา damage ถึงระดับหนึ่งเนี่ยจะทำให้เรา one hit ได้ทุกตัวถ้าคุณกดแสงแล้วคุณก็ตีธาตุแสงใส่บาโฟจูเนียให้แรงขึ้นอีกนิดนึงนะผมก็ boost damage ขึ้นมาหน่อย ส่วน ขนาดกลางนะผมขนาดกลางผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยจำตัว งูนะผมตามตัวงูดำนะเพราะว่างูดำเนี่ย จะเป็นตัวขนาดกลางที่เป็นธาตุพิษไม่แพ้อะไรนะครับไม่แพ้อะไรเลย ปกติแล้วถ้าสมมติว่าเราจะ เอาคุ้มๆเลยเนี่ยอย่างเมื่อกี้ผมบอกให้กดธาตุแสงก็จริงนะผมแต่ทำจริงแล้วเนี่ยถ้าสำหรับคน damage ยังไม่ถึงระดับนั้นเนี่ยไม่คิดจะ one hit ทุกตัวอยู่แล้วเนี่ยขอให้มันสามารถ one hit ได้บางตัว2ฮิตได้บางตัวเนี่ยแนะนำว่าให้กดธาตุไฟนะครับผม กดธาตุไฟเพื่ออะไรกดธาตุไฟเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะ one hit หรือ2ฮิตแล้วแต่ damage ของแต่ละคนนะ one hit และ2ฮิตใส่ตัวแมนติส2ตัวนี้ได้อย่างง่ายดายเพราะว่ามันแพ้ไฟนะครับผม แล้วก็แต่ว่ามันจะมี2ตัวที่เป็นขนาดกลางที่เป็นเยอะๆนะอย่างโกติ้งนี่ไม่ต้องนับแล้วกันโกติ้งนี่มีน้อยใน map มีไม่เยอะนะผมก็อากาศจะตีนานหน่อยแต่ไม่เป็นไรมันมีไม่เยอะใน map แต่ว่าตัวโปโปลิงนะผมโปโปลิงกับงูเนี่ยจะมีเยอะเราต้องเลือกสักตัวหนึ่งไม่โปโปลิงก็งูนะผมแต่แนะนำว่าเป็นงูดีกว่าเพราะโปโปลิงส่วนใหญ่เราเนี่ยแนะนำว่าให้เราเนี่ยพยายามโดดเตะเข้าไปหาโปโปลิงแล้วเล็งตัวโปโปลิงเนี่ยเป็นตัวหลัก เพราะว่าปกติโปโปลิงมันจะไม่วิ่งหาตัวเรานะผมโดยปกติโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราจะต้องตีโปโปลิงหลายที อยู่แล้วนะผมเพราะเราต้องตีตัวเลงที่ตัวโปรลิงเนี่ยเป็นเป้าหลักในการกด Solar Burst นะส่วนงูเนี่ยให้มันวิ่งเข้ามาหาเราบางทีเราโปรลิงไปหนึ่งทีแล้วงูเนี่ยก็วิ่งมาหาเราพอดีครั้งที่ 2 ที่เรากำลังตีโปรลิงครั้งที่ 2 พอดี ก็จะเข้าข่ายในการที่คุณสามารถ one hit Mantis ได้ งูได้แล้วก็ Mantis อีกตัวหนึ่งได้ แล้วโปรลิงก็ตีไป 2 hit ก็ได้ไม่เป็นไร2 hit Ghost กับ Ghost เนี่ย2 hit แล้วก็ตัว Stem Worm ก็ Stem Worm นี่ไม่เยอะใน map ไม่ค่อยเยอะก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้จำก็เป็นขนาดกลางเหมือนกันนะครับผมในสำหรับบา4ก็ประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นแมกมา3นะครับผมแมกมา3เนี่ยจะเป็น map ที่ตัว ตาเอ็มเนี่ยทำงานไอ้ skill จำมอนเนี่ยทำงานได้คุ้มค่าที่สุดแล้ว เพราะว่ามีทุกขนาดนะครับผมมีทุกขนาด มีทุกขนาดเลยนะครับ ก็จะมีทั้งขนาดเล็กนะครับผมขนาดกลางขนาดใหญ่ ขนาดเล็กไม่ต้องคิดอะไรเยอะขนาดเล็กก็ค้างคาวไปนั่นแหละไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่ปกติเราก็คงไม่ค่อยได้ตีมั้งแต่ว่าถ้าเราตี one hit ได้แล้วเรารีบวิ่งเนี่ยมันสะท้อนแต่ถ้าเราวิ่งเนี่ยจังหวะสะท้อนมันก็จะไม่โดน damage เรา ถ้าเรา one hit ได้เราก็สามารถที่จะ ตีมันได้ แล้วเราก็วิ่งแล้วเราก็วิ่งเราก็จะไม่ตายหรอกนะครับผม ส่วนขนาดกลางนะผมขนาดกลางเนี่ยผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยเลือกมังกรสักหนึ่งตัวนะครับผมเพราะมังกรเนี่ยมันจะมี 2 ตัวนะมังกรมันจะมีเยอะเนี่ย32ตัวเห็นไหมมังกรมันจะเป็นตัวที่เยอะที่สุดนะสองตัวนี้ แนะนำเลือกมาสักตัวหนึ่งนะผมไม่มังกร ดีลิเตอร์ไอสองตัวเนี้ยมังกรดีเดินดินกับมังกรบินเนี่ย เลือกมาสักตัวหนึ่งนะครับผม ส่วนตัวอื่นเนี่ยไม่ต้องก็ได้เพราะว่าอย่างเช่นตัวอันนี้มันไม่ได้เยอะนะตัวไฟเนี่ยไม่ค่อยเยอะแล้วมันก็เดินช้าด้วยบางทีเราตีไม่ถึงมันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวคาโฮนี่ไม่ต้อง เพราะว่าคาโฮเป็นธาตุ dark ด้วยแล้วเรากดธาตุแสงนั่นนะลืมบอกไปว่าถ้าเราตีแมกมาเนี่ยให้เรากดธาตุแสงนะครับผมตัวนี้เราจะตีแรงอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เราพยายามจะ boost damage ให้กับตัวที่เราตีไม่แรงนะตัวธาตุมืดเนี่ยไม่ต้องไปจำเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องตีไม่จำเป็นต้องจำเพราะเราตีแรงอยู่แล้วเผื่อๆ one hit ได้สบายอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องจำนะครับ มันก็จะมีเหลือก็คือถ้าคุณจำมังกร1ตัวมันจะเหลือมังกร1ตัวกับ Desert นี่แหละที่คุณอาจจะไม่ one hit หรือว่า damage อาจจะไม่ถึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะ one hit ได้ละซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่นี่เลือกง่ายมากเลย ขนาดใหญ่มีอยู่2ตัวนะผมก็จะมีโก lava golem แล้วก็ม้านะผมก็แล้วก็ Nightmare นะผม Nightmare Terror ขนาดใหญ่2ตัว ขนาดใหญ่ตัวหนึ่งเป็นธาตุ nature ขนาดใหญ่ตัวหนึ่งเป็นธาตุ dark นะผมอันนี้คิดไม่เยอะเลย เราก็จำมอนตัว golem นะผมถึงตัวไอตัวม้าเนี่ยมันจะเยอะกว่าก็จริงอะนะแต่ผมคิดว่า golem ก็ดูคุ้มกว่าเพราะถ้าคุณ damage ไม่ถึงเนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ย one hit ตัวขนาดใหญ่เนี่ยได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับผมทำให้เราเก็บมอนได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็แถม trick อีกอย่างนิดนึงก็คือตรงที่ว่าถ้า damage คุณไม่ถึงจริงๆนะมันมีตัวช่วยอีกนิดนึงนะครับผม เห็นสังเกตไหมว่าแมกมาเนี่ยมันจะมีตัวธาตุ Dark และก็ Nature แล้วเรากดธาตุแสงได้นะเราก็กดธาตุแสงตัวธาตุ Dark จะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ว่าตัว Nature หลายๆตัวเนี่ยเราจะตีไม่ค่อยเข้านะผมมันจะมีบางตัวที่เรา one hit ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับหรือบางทีอาจจะ2ฮิตไม่ได้3ฮิตไม่ได้นี่แล้วแต่ damage ของแต่ละคนสิ่งที่คุณช่วยได้แบบราคาถูกเลยนะผมก็คือจะเป็นการ์ด Playing Pair นะผมการ์ดเดนี้ไม่แพง ไม่แพงนะครับผมใส่ได้เฉพาะประดับที่มันเป็นบล็อกข้างขวานะครับผมจะทำให้เราตี Nature แรงขึ้น 20 เปอร์ช่วยทำให้คุณเนี่ย boost damage ตัว Nature เนี่ยได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวประดับ Illusion Booster R นะผมก็ใส่คือถ้าเมื่อกี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่ให้กับ ประดับข้างขวานะผมประดับที่ถูกที่สุดที่เรานึกได้ก็คือประดับอันนี้นะผม Illusion R เราสามารถ off ได้ด้วยได้ off APD off stat off ดูดเลือดก็แล้วแต่เรานะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยตีตัวขนาด ตีพวกตัว Nature เนี่ยได้แรงขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเรา boost damage ได้ถึงไหมถ้าไม่ถึงจริงๆก็คงต้องใช้เนี่ยของราคาถูกรวมๆแล้ว 2 อย่างนี้ราคาไม่น่าเกินประมาณ 3-4M นะครับผม 3-4M ก็สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถตีตัว Nature ได้แรงขึ้นนะครับผม โอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับไกด์การจำมอนนะผมก็หวังว่าจะแก้อาการการปวดหัวของคุณได้ว่าคุณจะจำมอนตัวไหนดีคิดอะไรไม่ออกนะครับผมก็ เอาคลิปนี้ไปทำให้เรารู้ว่าเราควรจะจำตัวไหนดีนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ